สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับแบบไลฟ์สดนะครับวันนี้แล้วก็ทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับผมทาง Channel YouTube ก็เจอกัน เจ็ดนาฬิกานะครับของทุกวันนะครับผม ใครสนใจจะรับฟังนะครับรีวิวตัวเลขนะครับ กลุ่มต่างๆที่ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนนะครับหรือเลขอะไรก็ตามที่เขาไม่ค่อยทำกันนะขอเข้ามาได้ครับก็ลำดับ จริงๆก็มีหลากหลายแล้วแหละก็ทำมาหลายคู่แล้วเกือบครบปีนะครับ ก็ถ้าท่านสนใจลองลองพิมพ์ดูว่าเอ๊ะเลขเนี้ยมันเป็นเลขของเราหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับแต่ถ้า รู้สึกว่า เออเลขเนี้ยยังไม่มีใครขอเลยสามารถขอมาได้ครับครูจะเรียงไว้ให้นะครับคิวยาวนิดนึงแต่ครูจะทำทุกคลิปนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เอาแชร์ไลฟ์สดนะครับไปยังชั้นเรียนนะครับ โอเคคัดลอกลิงก์ไปที่ชั้นเรียน โอเค อ่าโอเคได้แล้วครับ เลขวันนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทางชั้นเรียนเนาะเพิ่งขอเมื่อวานเลยนะครับหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมขอเมื่อวานแล้ววันนี้ได้เลยก็เป็นคนที่อยู่ในชั้นเรียนไง <laughs> นะครับก็เออจริงๆครูเอกมีเปิดคอร์ส Analyze นะครับซึ่งกำลังจะ สอนในต้นเดือนหน้านี้แหละตอนนี้ก็เปิดอยู่นะครับก็รับจำนวนจำกัดนะถ้าใครสมัครทันก็สมัครนะครับถ้าใครสมัครไม่ทันก็ข้ามไปนะครับข้ามไปคอร์สพื้นฐานก็ได้นะครับ Analyze มันเป็นแบบเชิงลึกเนาะแต่ว่าถ้าใครอยากจะข้ามคอร์สมาเลยอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่ามีพื้นฐานด้านตัวเลขมาบ้างแล้วอยากมาดูวิธีการถ่ายทอดการจัดเรียงอะไรพวกนี้ของตำแหน่งตัวเลขต่างๆก็ สามารถลงทะเบียนเรียนได้นะครับก็ในชั้นเรียนก็จะสามารถเอ่อเรียกว่าอะไร ก็จะสามารถเข้ามา อยู่ใน แบบไลฟ์สดอย่างเงี้ยได้นะครับผมแล้วก็สามารถขอขอปุ๊บคุยจะรัดคิวให้เลย <laughs> ลูกศิษย์เนาะลูกศิษย์มีลูกศิษย์ก็ต้องมีสิทธิ์ก่อนเสมอนะครับอ่ะโอเคเลขกลุ่มนี้นะครับขอมาในชั้นเรียนเนาะก็จะเป็นเลขกลุ่มเจ็ดหนึ่งห้าห้าเนาะเจ็ดหนึ่งห้าห้า ผมตั้งชื่อว่า ผู้ช่างพิจารณา นะครับผู้ช่างพิจารณา กลุ่มนี้ผมมองว่าผู้ใช้นะมี มีความโชคดีอย่างหนึ่งนะครับโชคดีอย่างหนึ่งคือมันเป็นห้าห้าอย่างน้อยยังเป็นห้าห้าอยู่ข้างหลังนะถ้าเป็นห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดเนี่ยผมก็มองว่าเอออันนี้น่าจะหนักข้อนะครับหนักข้ออยู่เหมือนกันแต่พอดีว่าเป็นเจ็ดหนึ่งห้าห้านะ ผู้ช่างพิจารณาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาชมรีวิวภาพรวมกันนะครับผมอ่ะโอเคพูดถึงที่มาที่ไปกันก่อนนะครับ เลขกลุ่มนี้นะครับประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่ด้วยกันนะก็มีเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งห้าห้าหนึ่งแล้วก็ห้าห้านะครับสามคู่นี้ไม่ซ้ำกันเลยสามารถกลับไปชมเลขคู่ได้ที่ครูเอกรีวิวไปแล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็กลับย้อนหลังนะครับหรือใครอยากจะดูเป็นเลขกลุ่มสามตัวนะครับก็ประกอบไปด้วยเลขกลุ่มเจ็ดหนึ่งห้า ห้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งห้าห้า ห้าห้าหนึ่งนะถ้าเป็นสามตัวก็ทำรีวิวไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นรีวิวสองหรือสามตัวครูเอกอ่านแบบภาพรวมนะก็จะความ ความที่มันสอดคล้องกันได้เนี่ยก็จะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเป็นเลขที่สลับกันแค่ตำแหน่งเดียวอาจจะดูไม่ได้ยากมากแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตำแหน่งสี่ตัวเนี่ยครูเอกขออ่านเป็นลำดับนะครับเป็นลำดับตัวเลขนะครับ อ่ะโอเคผู้ช่างพิจารณาจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูรีวิวสี่ตัวกันนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ลงท้ายนะครับลงท้ายเป็นเลขห้าเนาะลงท้ายเป็นเลขห้า นะครับ ลงท้ายเป็นเลขห้านะครับคนที่ลงท้ายเลขห้าส่วนใหญ่เอาพูดถึงสี่ตัวท้ายเนาะเพราะว่าตั้งชื่อแบบนี้เนาะ <laughs> ต้องขอไปนะครับ ผู้ชายเป็นเลขห้าเป็นคนที่ช่างคิดช่างพิจารณานะครับมีความเรียกว่าอะไร ค่อนข้างจะละเอียดรอบคอบในมุมมองของตัวเองนะครับเป็นคนที่บางคนชอบบอกว่าเลขห้าเนี่ยท้ายเนี่ยหัวแข็งมากๆเลยไหมส่วนตัวครูเอกมองว่าถามว่าแข็งไหมก็ระดับหนึ่งนะแต่ข้อดีของคนที่เลขท้ายเลขห้านะครับข้อดีคือเขาก็เปิดเปิดช่องไว้เพื่อการเรียนรู้ของตัวเองเพราะเลขห้าเป็นหนึ่งในกลุ่มของเลขการเรียนรู้เนาะเขาก็เปิดช่องไว้ว่าถ้าเกิดว่ามีทฤษฎีไหนความคิดไหนหรือแนวทางไหนที่มันจะสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้เนี่ยเขาก็เปิดใจยอมรับนะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เขามีอยู่เนี่ยมันก็สามารถพัฒนาไปได้เรื่อยๆแต่ว่ามันต้องเป็นข้อมูลหรือเชิงข้อมูลเชิงลึกที่มันค่อนข้างจะหนักแน่นแล้วสามารถ เรียกว่ามีสถิติหรือมีความเป็นไปได้ สามารถ ทำให้ความรู้เก่าหรือข้อมูลเก่าที่เขามีอยู่เนี่ยมัน มันสามารถแบบ อยู่ได้นึกออกไหมครับหมายถึงว่ามันสามารถข้ามจุดที่เขาเคยเชื่อแล้วไปได้เนี่ยเขาก็จะเลือกเปลี่ยนแปลงความ ไอเดียนั้นเข้ามาเสริมได้เช่นเดียวกันนี่คือเลขห้าแน่นอนว่า เลขห้าถ่ายนะแน่นอนว่าเปลี่ยนแปลงยากไหมเปลี่ยนแปลงยากครับแต่ถ้าเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีหรือว่าเป็นทางที่มันเป็นข้อมูลความรู้ใหม่ๆเขาก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็ถือว่าหัวแข็งแบบมีเหตุผลนะครับ <laughs> คนหัวแข็งแบบมีเหตุผลอยู่พอสมควรนะอ่ะคราวนี้ ตำแหน่งต่อมานะครับเป็น ตำแหน่งของการ วิเคราะห์นะครับตำแหน่งของแนวคิดนะแนวคิดก็เป็นเลขห้าซ้ำอีกนะครับแนวคิดเป็นเลขห้าซ้ำอีกคราวนี้ทุกอย่างที่เขาคิดหรือเขาอยากจะเรียนรู้อะไรต่างๆที่เป็นตัวตนของเขาเนี่ยมันมักจะมีต้องมีลำดับขั้นตอนเสมอ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยแต่ก็ถึงต้องแบบมีแพทเทิร์นที่ชัดเจนมีรูปแบบที่เข้ามาที่มันตอบโจทย์ได้ ตอบโจทย์ ความคิดของเขาได้นะครับแล้วตัวเขาเองเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีเจออะไรที่มันแบบ ต้องมีการพลิกแพลงเนี่ย เขาก็พยายามจะพลิกแต่แบบว่าให้มันพลาดน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ข้อดีที่ผมบอกว่าที่ผมบอกต้นคลิปว่ามันไม่ใช่เจ็ดเจ็ดอ่ะมันเป็นห้าห้าอย่างน้อยเขาจะมีตรงนี้ไงคือถ้าเกิดว่ามันจะพลาดนะ ก็ขอให้พลาดอย่างที่เออเราอย่างน้อยเราก็ยังแบบโอเคอยู่ อย่างน้อยเรารู้ว่าเออมันพลาดเพราะสิ่งไหนเพราะอะไรมีเหตุมีผลในการพลาดตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นเจ็ดเจ็ดเนี่ยเหมือนเขาจะตึงไปเลยนะตึงมากเขาคิดว่าไอ้ที่คิดที่ตัดสินใจแล้วพวกนี้มันคือที่สุดของที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแต่นี่คือห้าห้าเขายังมีจุดที่แบบว่าเฮ้ยทุกอย่างมันจะมีแบบยืดหยุ่นได้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าเทียบความตึงกับเจ็ดเจ็ดนะได้เต็มสิบนะห้าห้าก็จะมักแปดถึงเก้าประมาณนี้ผมก็ไม่ได้ถึงว่าเขาจะตึงมากหรือหัวแข็งมากขนาดนั้นนะแต่ถามว่าถ้าเป็นด้านด้อยหมายถึงถ้าเขาคุมตัวเองไม่ได้นะจังหวะนั้นนะถามว่าตึงไหมก็ถือว่าตึงอ่ะก็ตึงก็ลองลองจากเจ็ดเจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะแต่ว่าคนเลขเนี้ยตำแหน่งต่อมาในการถ่ายทอดวิธีการคิดไปสู่คนอื่นเนี่ยมันเป็นเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นอะไรที่มันกลั่นกรองแล้วสมมุติว่าความคิดนั้นผ่านการกลั่นกรองหรือผ่านการลำดับขั้นตอนอะไรมาแล้วเนี่ยเขาจะถ่ายทอดเนี่ยเขาต้อง เขาต้องถ่ายทอดให้มันอย่างที่เขาคิดเลยนะ ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นน่ะไม่ใช่แนวทางวิธีการมันนั้นน่ะ เขาจะค่อนข้างจะแบบไม่ปล่อย ไม่ปล่อยให้ไอเดียนี้มันออกไปหรือหลุดออกไป พอถ้าเกิดว่ามันหลุดออกไปมันเหมือนกับแบบมันพลาดอ่ะมันพลาดมันมันมันรับไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยเลยเป็นคนที่ถ้าจะพูดหรือจะคิดหรือจะทำอะไรที่อยู่ในหัวแล้วจะถ่ายทอดเนี่ยเขาจะถ่ายทอดแบบชัดเจนมากนี่เป็นข้อดีนะเป็นข้อเชิงบวกแต่ถ้าเชิงลบก็คือมันอาจจะดูยากนิดนึง ในการที่จะเราจะพยายามเอาสิ่งที่ดีที่สุดถ่ายทอดให้มันได้ ชัดเจนมากที่สุดมันก็จะดู ติดเครียดนิดนึงแต่คงไม่ได้ถึงเครียดกับแบบหัวระเบิดอะไรขนาดนั้นนะไม่ไม่ขนาดนั้นแต่คือมันก็เหมือนกับตึง ตึงมือนิดนึงตึงแนวคิดนิดนึงว่าเอ้ยจะต้องอย่างนี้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 ต้องเป็นแบบนี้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  นะครับซึ่งมันเหมือนออกไปเชิง อ่าเหมือนเราแบบ ทดลองวิทยาศาสตร์อะนึกออกใช่ไหมมันก็ต้องได้แบบนั้นประมาณแบบนั้นผลจะมาแบบไหนมันก็คือมีสิ่งรองรับแล้วแล้วก็เออจะไปแบบนั้นอาจจะดูยากนิดนึงครับแต่ถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นมันสำเร็จนะไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามที่ เรากำลังคิดตัดสินใจอยู่ผมว่ามันก็ได้ได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ที่ตึงสุดๆ <laughs> ในกลุ่มนี้นะก็คือเลขเจ็ดตรงพื้นฐานการทำงานไอ้เนี่ยแหละมันจะเป็นการทำให้ไอ้หนึ่งห้าห้าเนี่ยที่มันยังพอมีเชิงบวกอยู่บ้าง ในแง่ของความตึงนะ มันกลายเป็นไม่ไม่บวกอะดิ มันจะกลายเป็นตึงนิดนิดหน่อยหน่อยอะ <laughs> เพราะว่าเขาต้องการทำให้มันดีที่สุดอะ แสดงคือนำนำผลงานที่มีความคิดที่ชัดเจนให้ให้มันดีที่สุดอะ มันต้องที่สุดนะเลขเจ็ดอะคือมันดีดีดีไม่ใช่แบบว่าดีเพื่อไปโชว์หรืออะไรนะแต่คือมันต้องแบบ เปี้ยเลย มันต้องแน่นมันต้องแบบเห็นภาพชัดเจนสิ่งที่เราคิดมาเราจะถ่ายทอดสมมติเรานึกภาพการ การต่อเลโก้ไอการต่อต่อชิ้นส่วนอะไรก็ตามที่มันแบบว่าต้องแบบนี้วิธีการทำต้องอย่างนี้เป็นลำดับขั้นตอนแล้วตอนเราไปลงมือทำคือในหัวยังไงมันต้องออกมาตั้งให้คนอื่นเห็นแบบนั้นเลย คราวนี้มันก็เลยดู ผลงานต้อง perfect อ่ะ มันอาจจะยากตรงนี้นิดนึงแต่ผมมองอย่างนี้นะครับว่าถ้าเกิดทำได้อะ ถ้าเกิดจังหวะนั้นมันได้จริงๆแล้วมันมีคนมาเห็นผลงานเราจริงๆคนเลขเนี้ยผมมองว่าก็สามารถเขาเรียกว่าใครๆก็ยอมรับได้โดยง่ายเลยนะในจังหวะที่มันเป็นเชิงบวกนะ มีคนที่แบบว่าเห็นภาพจากโอ้โหคนนี้โคตรเก่งเนี่ยคนนี้แบบโอ้โหตั้งใจมากแล้วก็ มีอะไรที่ pattern ที่มันดูแบบ มีความชัดเจนมีความน่าเชื่อถือสุดๆถ้ามีใครสักคนเห็นจุดนี้ของคนเลขนี้นะครับ โอ้เขาก็จะยกย่องว่าเออเนี่ยคนคนเนี้ย นี่คือที่สุดของที่สุดแบกรับ คือเหมือนว่าถ้าเกิดว่าเป็นทำงานเป็นขององค์กรหรืออะไรพวกนี้เขาสามารถแบกรับงานทุกอย่างได้ สำหรับตัวผมผมมองแบบนี้นะคือคือไม่ว่าจะให้งานอะไรมาทำได้หมดนะ นะครับแต่ถ้าต้องเจอคน ที่ดีๆด้วยนะแต่คนเลขประมาณเจ็ดหนึ่งเนี่ยเวลาไปเจอคนไม่ดีหรือคนอะไรที่อยู่รอบรอบลายลายล้อมรอบข้างส่วนใหญ่เราก็จะแบบถ้าเป็นคนไม่ดีมันจะชอบหลอกใช้อะของคนเจ็ดหนึ่งมันเก่งไงมันละเอียดนึกออกไหมมันทำได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยมันก็จะแบบถ้ายิ่งเป็นหัวหน้านะถ้าเจอลูกน้องแบบโอ้ชอบ ใช้เลยเต็มที่ <laughs> แล้วยิ่งถ้าตัวเองแบบไม่ค่อยทำอะไรด้วยแต่แบบมีชั้นเชิงล่อหลอกบางทีมันอาจจะไม่ใช่ชั้นเชิงก็ได้ครับบางทีมันอาจจะคัน เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่ามันเป็นอำนาจของเขาอ่ะเขามีหัวมีอำนาจสั่งลูกน้องอะไรมันก็จะแบบเออก็สามารถสั่งให้คนที่ทำนู่นนี่นั่น เพื่อให้คนนี้ทำงานอ่ะจะใช้ไปเรื่อยนะครับอ่ะนี่คือเลขท้ายแนวคิดของคนเลขนี้ครับตึงนิดนึงครับแต่ถ้าผ่านช่วงเวลาต่างๆที่มัน สาหัสสากรรจ์ไปได้ผมมองว่าก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งมากๆคนหนึ่งเลยนะครับอ่ะคราวนี้อันนี้คือด้านหลังส่วนด้านหน้านะครับด้านหน้า ด้านหน้าของกลุ่มเลขนี้เจ็ดหนึ่งห้าห้านะครับ เห็นภายนอกนี่ก็ตึงแล้วครับ แต่จุดดีของเขาก็คือเขาเป็นคนที่ แต่งตัวดูดีนะแต่งตัวดูดีเรียบง่าย เป็นกันเอง คือเข้าถูกแต่งตัวถูกกาลเทศะแล้วเป๊ะมากอะแต่งตัวเนี้ยบสุดๆนะครับมีลักษณะของคนที่ดูมาดมั่นดูมั่นใจวางตัวดี พูดจาชัดถ้อยชัดคำนะครับพูดจาชัดถ้อยชัดคำ บุคลิกก็ถ้าออกเป็นเชิงพวกนักวิชาการหรือจะเป็นเชิงพวกที่เกี่ยวกับงานที่มันจะต้องมีความรับผิดชอบสูงๆเห็นหน้าปุ๊บเรารู้เลยว่าไอ้คนที่ถ้าอยู่อยู่ด้านหน้าหน้านะครับถ้าเห็นหน้าปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าคนเนี้ย ต้องทำงานในสิ่งที่เขาเป็นได้เป็นอย่างดีมีความน่าเชื่อถือสูงนะครับแน่นอนว่าเลขลักษณะแบบนี้มันก็ไม่ได้เชิงสายเสน่ห์เนาะมันเป็นเชิงสายแบบน่าเชื่อถือ มีความมั่นใจอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้ drop ในเรื่องของ เรื่องต่อไปที่พูดถึงก็คือเรื่องของเรื่องเรื่องเรื่องย่อยคือเรื่องของความรัก เพราะเขาเป็นคนที่ตึงมากๆความรักจะคือเขาจะเป็นคนที่ตึงมากๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะต้องรักใครอ่ะมันก็ต้องพิจารณาเป็นอย่างดิบดีแล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่าชอบไปแล้วเนี่ยสมมติชอบนะจะเลือกคนนี้สมมติยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะถ้าจะเลือกคนเนี้ย คือเขาก็จะแบบ ยังไงก็ตามก็ต้องทำให้ได้ นึกออกใช่ไหมก็ต้องนะเพราะอาจจะมันอาจจะพอมันไปผูกเรื่องอารมณ์ก็อาจจะกลายเป็นคนที่แบบว่า ถ้าเจ็บก็เจ็บแรงอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องระวังเนาะแต่ถามว่าถ้าเจ็บแล้วเขาเข้าใจไหมว่าเออเขาไม่รักเพราะเราอาจจะมีจุดด้อยอะไรเนี่ยเขาเข้าใจนะแต่มันก็ยังเจ็บเงี้ยมันรักไปแล้ว <laughs> นึกภาพออกใช่ไหมก็จะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าคนเลขเนี้ยมีคู่นะมีคู่แล้วก็ก็มีการแบบเออ คบกันไปแล้วผ่านไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็คือเป็นคู่อะไรโหเขาแบบผมว่าเขามีความมั่นคงในตัวเองสูงมากๆทำให้ คือทุกอย่างมันผ่านไปแล้วเราได้คู่ที่โอเคแล้ว ก็ถือว่าเป็นเลขคู่ที่สามารถสะท้อนเรื่องของ เรียกว่าอยู่คู่ครองกันได้ยาวนานนะถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรได้เลยก็คือแบบยาวไปเลยก็คือเลือกแล้วมันลงล็อกด้วยคือมันเป็นคนที่ลงล็อกยากนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ลงล็อกนี่มันสนิทเลยนะถือว่าดีมากๆนะครับถ้าเกิดว่าในในระยะยาวที่แบบประสบความสำเร็จเรื่องของความรักนะครับผมอ่ะคราวนี้เรื่องสุดท้ายเรื่องของการเงิน คือเขาอาจจะไม่ได้หวือหวาในเรื่องของการหาเงินเก่งๆหลายๆด้านนะ แต่มันจะเป็นมุมที่แบบว่าถ้าเกิดว่าเขา ถ้ายิ่งเป็นคือมันเหมาะกับคนที่ทำงานราชการหรือทำงานในองค์กรที่มันมีเงินเดือนอยู่แล้วเป็นหลัก คือเขาจะทำได้ตามคือเขาจะได้เงินเป๊ะๆตลอดคือเขาอยากจะทำอยากจะได้เงินอะไรอยากได้เงินเท่าไหนถ้าเป็นงานที่เป็นองค์กรนะ เขาจะมีสิทธิพัฒนาในในเรื่องของการทำงานได้ดีแล้วระดับเงินเดือนก็จะค่อยๆขึ้นตามลำดับแต่มันไม่ได้มันไม่ได้ตรงแนวกับสายที่แบบว่าขายของเยอะๆหรือว่าอะไรพวกนี้ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการลงทุน ลงทุนของตัวเองเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะต้องชัวร์ แต่หนึ่งเจ็ดนะผมบอกว่ามันเป็นเลขหนึ่งนะที่ตรงแนวเกี่ยวกับของการเขาเรียกว่าอะไร เป็นเลขหนึ่งที่เกี่ยวกับอสังหา เหมือนกันแต่เป็นการลงทุนที่ต้องการอาศัยความแน่นอนสุดๆนึกออกใช่ไหม คือโอกาสมาต้องคว้าให้ได้ต้องคว้าให้ได้คือทำไม่ได้มันก็จับแบบโอ้โหหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาเลยเป็นคนที่พิถีพิถันในการจะได้มาซึ่ง การลงทุนนั้นจริงๆซึ่งแต่แต่ผมมองว่าในในเรื่องของการลงทุนมันเป็นความเสี่ยงอะเนาะบางทีมันก็อาจจะแบบมีจุดที่แบบทำให้เราแบบอุ้ยมันจะไปเป๊ะเป๊ะอะไรงั้นก็ มันอาจจะพลาดได้ในมันก็มีโอกาสพลาดได้แหละครับเพราะว่า บางทีเราต้องการความเป๊ะมากๆเนี่ย ไอ้ความผันผวนมันก็เกิดขึ้นมาโดยที่โอ้โหนะอยู่ดีบางทีเกิดเหตุนู่นนี่นั่นอะไรเราคือเราต้อง ต้องรอบคอบจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าคนเลขนี้นะสามารถเข้าไปถึงจังหวะนั้นได้ก็มีจังหวะแจ็คพอตแบบ นั่นเหมือนกันนะแจ็คพอตระเบิดแบบโอ้โหได้เงินมาก้อนใหญ่ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคนเลขนี้หาเงินเก่งไหม ผมมองว่าเต็มสิบผมให้สักเจ็ด เจ็ดถึงแปด เพราะว่าเขาได้แน่ๆอยู่แล้วแต่ถ้าพูดถึงการไปเสี่ยงมากๆอะไรพวกนี้มันอาจจะไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับมันความเสี่ยงมันอาจจะเขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บริหารความเสี่ยงแบบสุดๆอ่ะนึกออกใช่ไหมถ้ามันไม่เสี่ยงถ้ามันต้องเสี่ยงมันต้องเสี่ยงแบบต้องมีลำดับขั้นตอนอ่ะอย่างที่บอกไปตอนที่เป็นเลขท้ายนะอันนี้ก็อันนี้ก็ลองพิจารณาว่าตัวเองชอบไหมนะครับสำหรับคนที่ขอเข้ามานะครับคราวนี้ ไอ้เรื่องของแต่เรื่องการบริหารจัดการอันนี้ข้อดีอันนี้ผมมองข้อดีในมุมของการเรื่องของบริหารจัดการการเงินโอ้อันนี้จัดการการเงินดีมาก เต็มสิบผมให้สิบเลย <laughs> จะใช้อะไรสักบาทนี่แบบว่า ขนาดเงินทอนยังนับอ่ะ นับแบบนับเป็นนำเงินสลงสลึงอะไรพวกนี้นับนับตลอดนู่นนี่นั่นเข้าออกเท่าไหร่จ่ายอะไรไปทำอะไรเพื่ออะไรคิดก่อนตลอดว่าจะต้องไปยังไงให้ได้อะไร นึกออกใช่ไหมเออจะเป็นแบบนั้นเลย ไอ้เรื่องเก็บเงินนี่เก่งมากเพราะฉะนั้นภาพรวมรวมกันนะผมมองว่าให้แปดบวกแปดถึงเก้า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นในมุมของการเก็บเงินนะมันสามารถรวยได้จากการที่เก็บสะสมเงินนะ ได้ดี นะครับอ่ะโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับของเลขกลุ่มนี้นะครับก็ น่าจะตอบโจทย์แล้วล่ะคนที่ขอมาซึ่งจริงๆแล้วคนที่ขอมาก็เป็นลูกศิษย์นั่นแหละครับแต่ว่า <laughs> เคยคุยเรื่องเลขเนี้ยไปแล้วในหลายๆมุมเนาะแต่นี่เป็นมุมที่แบบการ รีวิวทั่วไปให้ใครที่เคยมีเลขนี้อยู่ลองพิจารณาตามดูนะครับว่า ตัวเองชอบหรือไม่ชอบอย่างไรนะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะครับร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ